ครับผม ครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆคน สบายดีพี่น้องลาวเซียนที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก และก็สบายดีพี่น้องลาวเฮาที่ สปป.ลาว มาเป็นรอบที่ 2 ครับ เมื่อกี้โน้ตบุ๊กผมมันค้าง มันตัดไปเลยพี่น้อง เมื่อกี้นี้ก็เลยหลุดไป สัญญาณก็เลยหลุดไป เอามาต่อกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเฮาสิมาวิเคราะห์ไปนำกันเลยว่า ว่าสูตรการจัดตั้งรัฐบาลนี่เพิ่นสิเป็นไปแนวใดเนาะครับเนาะ ก็คือ เมื่อกี้นี้เฮาไปฮอดไอ้เปรียบ คอมแพร์เนาะ เปรียบเทียบไอ้ผลการเลือกตั้งของปี 66 กับ 69 เมื่อกี้นี่โน้ตบุ๊กของผมมันค้างไปเลย FC เมื่อกี้ก็เลยว่า <laughs> ไลฟ์สดมันเลยหยุดเมื่อกี้นี่ครับ ขอโทษหลายๆ FC พอดีเฮามาฮอดเมื่อกี้เนี่ยเนาะ เปรียบเทียบผลการเลือกตั้งเนาะ ปี 69 ภูมิใจไทยแลนด์สไลด์พี่น้อง แลนด์สไลด์จั่งใด ก็คือว่าปี 66 เพิ่นได้แค่ 71 ที่นั่งเนาะ จำนวน สส. ในสภา แล้วก็ปี 69 เฮานี่ ล่าสุดที่ยังบ่เป็นทางการ 193 ที่นั่ง ผลต่างบวก 122 ที่นั่ง มันเกิดหยังขึ้นน่ะพี่น้อง มันก็ ภูมิใจไทยคือมาแลนด์สไลด์คักแท้ ก็คือในบทบาทการทำงาน 2 เดือนนะครับเนาะ ที่เห็นก็คือนั่นแหละเป็นตัวแทนของขั้วอนุรักษ์นิยมเนาะ แม่นบ่ครับ ที่เพิ่นทำงานคู่กับทหารก็ได้ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับทหาร การเข้าถึงรั้วชายแดน แม่นบ่ครับ ก็เห็นภาพออกมาก็คือว่าทางอีสานใต้ที่เป็นชายแดน มาจนฮอดทางจันทบุรี ตราด เห็นบ่ครับ มันก็เลยเป็นที่มาของแลนด์สไลด์ผลต่างที่มันเพิ่มขึ้นมา 122 ที่นั่งนั่นแหละครับ สีน้ำเงินเบิดเลยชายแดนนะครับ เห็นบ่ครับ แบ่งให้เพื่อไทยไปประมาณสองที่นั่งมั้ง ที่ศรีสะเกษแม่นบ่ครับ นั่นแหละ มันก็เลยเป็นที่มาของว่าเป็นหยังคือบวกถึง 122 ที่นั่งเนี่ยแหละครับ แต่ก็ภาพรวมนี่คือสีน้ำเงินนะ เป็น สส. เขตนี่เยอะ ทั้งภาคกลางพร้อมครับ ที่ผมวิเคราะห์ไปกับ FC เมื่อคืน แต่พอมาถึงพรรคประชาชนนะครับนะ ลำดับที่ 2 ในพรรคประชาชนปี 2566 เลือกตั้งคราวที่แล้ว 141 ที่นั่ง พอปี 2569 พี่น้อง FC เฮาเห็นบ่ครับ 74 ที่นั่ง โอ้ บ่แม่น บ่แม่น เว้าผิด เว้าผิด พรรคประชาชนข้างบนเด้อพี่น้อง 151 ที่นั่ง ปี 69 นี่ 118 พอดีมันค่อนข้างสิไอ้โตหนังสือน้อยนิดนึง ผมเลยว่า นะครับ ลบไป 33 ที่นั่งของพรรคประชาชน ก็ด้วยเหตุที่ว่านั่นแหละ คือกรุงเทพมหานคร 33 ที่นั่ง เห็นบ่ครับ พรรคประชาชนกวาดเบิดเลย มันก็เลยมีอย่างที่เป็น ก่อนที่เฮาสิเลือกตั้งใน FC จำได้บ่ มันสิมีสโลแกนหนึ่งที่ว่าขึ้นมานะ กรณีว่า โทษเด้อ ผมเว้าบ่ม่วนนะว่า กูแก่ กูโง่ กูจน กูชนะ นะครับ มันก็เลยมาแก้ไขกัน สำหรับคนอายุหลายๆ อย่างผมเนี่ยก็หลัก 50 ขึ้น เห็นบ่ มันก็เลยมีสโลแกนนี้มาแก้ไข พอมีหัวก้าวหน้าที่สนับสนุนพรรคประชาชน แล้วเพิ่นออกมาเว้าเด้ ย้อนแก่ ย้อนโง่ <laughs> ย้อนจน <laughs> จึงแพ้ นี่ มันมีสโลแกนขึ้นมา และก็หลายๆ อย่างก็คืออย่าง ด้อยค่าทหารเป็นต้น ด้อยค่าทหาร ในส่วนนี้ก็คือเห็นบ่ครับ ชายแดนบ่ได้ลงไป ได้เว้าแต่อยู่กรุงเทพ เห็นบ่ 33 ที่นั่งในกรุงเทพมาบ่ลงไป นะ เป็นการด้อยค่าทหารที่ทำหน้าที่อยู่ชายแดน ซึ่งมันแตกต่างกับทางขั้วสีน้ำเงิน เห็นๆ แม่นบ่ครับ นั่นแหละ มันก็เลยเกิดการแลนด์สไลด์ แต่มันมีข้อสังเกตอยู่เด้พี่น้อง เมื่อคืนนี้มันมีข้อสังเกตอยู่เด้ ส่วนหลายแล้วก็คือคนรุ่นใหม่เนี่ยคือยัง แต่ละเขตเนี่ยยังมีพรรคประชาชนติดอยู่ สองสามอยู่ตลอดเลยในการเลือกแบบเขตนะครับ สังเกตได้ แต่ที่มาแรงก็คือพรรคกล้าธรรม เอาที่ 3 ก่อนเนาะ พรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยนี่ปี 66 พี่น้องเห็นบ่ครับ ได้ 141 ที่นั่ง เขตบวกปาร์ตี้ลิสต์ แต่ตกมาปี 69 ได้แค่ 74 ที่นั่ง ติดลบไปตั้ง 67 ของเพื่อไทยนี่พี่น้อง FC ก็สิน่าสิพอเห็นภาพอยู่เนาะ พอเข้ามาบริหารเห็นบ่ ตั้งแต่เศรษฐา คุณเศรษฐา จนมาฮอดคุณอุ๊งอิ๊ง ก็นั่นแหละ เห็นภาพ มันก็เลยเป็นกระแสทำให้ บวกกับบ่มีแม่เหล็กดึงดูดนะ นี่เป็นเจนรุ่นลูกไป <laughs> มันบ่มีแม่เหล็กดึงดูด แต่ถามว่ากระสุนก็หลายบ่ ก็หลาย รอบนี้ก็คือได้แค่ 74 ที่นั่งปี 69 ลำดับที่ 4 นี่พรรคกล้าธรรมนี่ พี่น้องเห็นๆ เลยว่ามาแรงแซงเลยนี่ พรรคกล้าธรรม แบบว่าไปดีลแบบใดจั่งได้เข้ามาแบบเซอร์ไพรส์เนี่ย ผมก็ยังเซอร์ไพรส์ ได้ตั้ง 58 ที่นั่ง ถึงจะยังบ่ทันเป็นทางการ กกต. ยังบ่ประกาศเป็นทางการก็จริงอยู่แม่นบ่ครับ แล้วก็ตามมาด้วยเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งก็คือประชาธิปัตย์ที่ไปนำคุณอภิสิทธิ์กลับมานั่นแหละครับ ปี 66 นี่ได้ 25 ที่นั่ง ปี 69 ได้ 22 ที่นั่ง ก็ลบไป 3 แต่สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือพรรคของลุง รวมไทยสร้างชาติ พี่น้องเห็นบ่ครับ ปี 66 นี่ ได้ 36 เด้ ได้ 36 ที่นั่ง แต่พอมาปี 69 นี่ ได้แต่ปาร์ตี้ลิสต์ 2 ติดลบไป 34 ก็แสดงว่านี่ 34 นี่ไปหาทางกล้าธรรมได้นี่ เห็นบ่ครับ <laughs> นั่นแหละ มันก็เลยเห็นภาพออกมาลักษณะนี้ โดยส่วนหลายเลยก็คือป่าล้อมเมืองเนี่ย ลักษณะนี้ของแลนด์สไลด์ของภูมิใจไทยแม่นบ่ครับพี่น้อง กระจุกอยู่ในตัวกรุงเทพมหานครก็คือนั่นแหละ พรรคประชาชนที่เพิ่นได้ 33 เขต เฮามาเบิ่งสาเหตุที่แลนด์สไลด์อีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งสำคัญเหนืออื่นใด เห็นบ่ครับ นโยบายข้อ 6 นี่คือสร้างกำแพงชายแดนป้องกันภัยความมั่นคง อันดับข้อ 6 นี่ก็คือนโยบายนี่มันกินใจเด้พี่น้อง มันกินใจของพี่น้องทางชายแดน และก็หลายๆ หลายๆ ที่ คนละครึ่งพลัส ข้อแรกเลยคนละครึ่งพลัส นี่ก็ต้องกลับมาแล้ว ซึ่งมองเบิ่งนโยบาย 10 ข้อนี้มีความเป็นไปได้ แต่ก็คือ ถ้าเกิดทำข้อ 6 เลยนี่ สร้างกำแพงชายแดน ซึ่งมีทั้งกองทุนของฟ้าหญิงเนาะ แล้วก็งบประมาณทางกองทัพเองนี่ โตนี้นะมันยิ่งจะปังกินใจ คือหนึ่งได้สัญญาและทำเด้ และข้อ 10 นี่ครับ เรียนฟรีต้องมีจริงนี่ สำคัญเลยข้อนี้ เรียนฟรีต้องมีจริงนี่ เพื่อคนไทย สมควรที่จะเพื่อคนไทยเด้ เพราะหยัง เพราะว่า 10 ประเทศต่างชาติเนี่ยที่เฮาให้เรียนฟรีอยู่ แต่นักเรียนไทย สัญชาติไทย คนไทยเฮายังกู้ กยศ. เรียนอยู่ พี่น้องเห็นบ่ นี่ นโยบายข้อ 10 นี่สำคัญเลย ซ่อยกันจับตาและตั้งคำถามเด้อ ถ้าเกิดสมมุติเพิ่นตั้งรัฐบาลแล้ว คนไทยเฮาต้องกู้ กยศ. เรียนเนาะ กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา ผมก็ยังได้กู้ได้สมัยผมเรียน ป.ตรีนะ ก็ใช้จ่ายคืนเบิดเลยแหละ นี่ สำหรับคนไทยเฮาเป็นหยังคือยังต้องมากู้ เนี่ยมันก็เป็นการตั้งคำถาม แต่สิเปิดฟรีที่มีราชกิจจานุเบกษาลงมาแล้วว่าให้ต่างชาติทุกเชื้อชาติทุกประเทศที่มาอยู่ในแผ่นดินไทยได้เรียนฟรีนะ เห็นบ่ รัฐมนตรี <laughs> คือไปทำนโยบายหรือว่ากฎหมาย พ.ร.ก. ตัวนี้ขึ้นมา เพราะว่าเฮาสิได้แบกหนักเลยนี่ ข้อ 10 นี่ พยายามตั้งคำถามเด้อพี่น้องเด้อ และก็สังเกต แต่อย่างสวัสดิการแห่งรัฐนี่ก็เป็นบัตรคนจนรูปแบบใหม่ แบบเชื่อมมาได้ ก็โอเค และอีกอย่างหนึ่งข้อ 3 นี่พี่น้อง ถ้าการเมืองเฮาบ่นิ่ง บ่มีเสถียรภาพนี่ เหมือนที่ผ่านๆ มา เวียดนามแซงเฮาเด้ครับ GDP ในอาเซียนของเฮาในเวียดนาม เพราะเวียดนามเป็นฐานผลิต แต่ของเฮานี่ ภายในของเฮานี่ โอ้ หนัก ฉะนั้นแล้วก็ผมก็อยากให้มีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพและก็รักชาติ ต่างชาตินี่ที่เฮาไปเปิดฟรีวีซ่าเข้ามานี่ ลักลอบเข้ามาทำงานเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองอยู่ ทางระยองนี่คือกัน ร้านอาหารจีนเต็มอยู่นะครับ อันนี้ยกตัวอย่าง แต่เวียดนามนี่คือผลิตสินค้าได้เป็นฐานผลิตของส่งออกอเมริกา แบรนด์ดังๆ เห็นบ่ครับ โรงงานต่างๆ ถ้าเกิดมีคอร์รัปชันเนี่ย เขาลงโทษ 100% ประหารชีวิต เพราะว่าคอร์รัปชันในบ้านเฮาทั้งสแกมเมอร์มันหยังนี่ มีอำนาจ มันเป็นตัวฉุด GDP ของเฮา ระบบเศรษฐกิจของเฮาบ่ให้ก้าวขึ้นเลยพี่น้อง อันนี้ก็สำคัญ ข้อ 3 นี่ นโยบายถ้าทำได้นี่ก็มันสิสามารถส่งเสริมเศรษฐกิจบ้านเฮาได้ แต่ข้อ 4 นี่ ค่าไฟต่ำ 3 บาทต่อหน่วยนี่ ซึ่งแต่ก่อนพี่น้อง FC จำได้บ่ เฮาใช้ไฟบ่เกิน หน่วยละ 3 บาทนะ เต็มที่ 3 บาท 20 3 บาท บ่เกินนี้ ผมยังจำได้อยู่ แต่พอเห็นบ่ มีการลงทุนโรงไฟฟ้าอิหยังขึ้นมา เห็นบ่ ซื้อไฟไปทำสัญญาซื้อขายไฟล่วงหน้าอิหยังกัน ผลิตเกินนั่นนะครับ ภาระมันเลยมาตกที่ประชาชนเนี่ย เห็นบ่ครับ ข้อนี้ก็สำคัญ ถ้าทำได้นี่ บ่เกิน 3 บาทนี่ ข้อ 7 ทหารอาสา ข้อนี้ก็ถ้าทำได้ก็ดี พยาบาลอาสา 100,000 อัตรา เงินเดือน 15,000 4 ปี ข้อนี้สำคัญเลย เอาง่ายๆ เด้อ ผม โรงพยาบาลบ้านเกิดผมน่ะอยู่บึงกาฬนี่ครับ มีหมอจักคนน่ะ เห็นบ่ครับ ถ้าเกิดเราสร้างจุดนี้ขึ้นมาได้ เพื่อที่สิช่วยเหลือโรงพยาบาลที่อยู่ห่างไกลนี่มันก็ดี มีหมอมีพยาบาล บ่แม่นหมอคนหนึ่งรักษาคนเป็น 500 600 ต่อวัน มันก็บ่ทั่วถึง สมควรครับ สมควรสร้างหมอ สร้างพยาบาลเพิ่มเติมขึ้นมา ส่วนข้อ 9 นี่ barter trading นี่ น่าจะเกี่ยวกับของสินค้าเกษตรของเฮานี่ ที่เพิ่นว่าเพิ่นสิผลักดัน อันนี้คือนโยบายเนาะ แต่สำคัญเหนืออื่นใดนี่ ถ้าเกิดการเมืองนิ่ง มันสิทำให้ข้อ 3 GDP ของเฮานี่ไปนำพร้อม อันนี้เบิ่งนโยบายของเพิ่นเด้อว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบใด นี่ อันนี้คือตัวเลขเนาะที่เฮาเว้าไปเมื่อกี้นี้ สิเข้ามาจุดที่ว่า เพิ่นสิดึงไผดึงไผมาเนี่ย สูตรจัดตั้งรัฐบาลของเพิ่น ภูมิใจไทยบวกกับกล้าธรรมนี่ ตัวหลักอยู่แล้วเนี่ยครับ ภูมิใจไทยกับกล้าธรรม แป๊บหนึ่งเลยครับเด้อ เฮาสิไปเบิ่งโตนี้ ผลประชามติก็เห็นชอบเนาะครับเนาะ เห็นชอบกันอยู่ประมาณเกือบ 60% ตีแล้วประมาณ 60% อันนี้คือบ่เป็นทางการนะครับเด้อในตัวนี้ สูตรจัดตั้งเนาะครับเนาะ สูตรจัดตั้ง เฮามาเบิ่งสูตรจัดตั้ง การจับขั้ว ที่ผมมองไว้ก็คือ พี่น้อง FC สิคิดคือผมบ่ อ้อ กล้าธรรมเมื่อกี้ที่ผมว่าไปนี่ กล้าธรรมบวกกับ ผมดันหน้าจอขึ้นให้พี่น้องเบิ่ง กล้าธรรมบวกกับภูมิใจไทยนี่ ตอนนี้มัน 251 ที่นั่ง ก็เกินกึ่งหนึ่ง ไปเสียงหนึ่งแม่นบ่ครับ เพราะว่าทั้งเบิดในสภาเฮามันมีอยู่ 500 ที่นั่ง ครึ่งหนึ่งมันก็ 250 แม่นบ่ครับ เกินครึ่งหนึ่งก็ 251 มันก็เกินไปหนึ่งที่นั่ง ที่กล้าธรรมนี่เป็นตัวยืนร่วมกับภูมิใจไทย 251 ที่นั่ง แต่พรรคประชาชนนี่ฝ่ายค้านแน่นอน เนี่ย ผมยังเชื่อว่าเพื่อไทยสิไปอยู่เป็นฝ่ายค้านนะครับพี่น้อง พี่น้องคิดคือผมบ่ <laughs> แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเอาตัวอันนี้ผมลงแป๊บหนึ่ง มันใหญ่ไป เอาพรรคใหญ่กับพรรคใหญ่ใส่กัน เห็นบ่ครับ ฝ่ายค้านซึ่งก็สูสีกันอยู่ได้นี่ อ้าว แต่ตัวสำคัญเลยคือ สำคัญเลยก็คือนี่ ถ้าเกิดประชาธิปัตย์เข้ามาเนี่ยครับ แต่ก็คือประชาธิปัตย์หัวหน้าอภิสิทธิ์นี่ประกาศบ่ร่วมครับ ร้อยเอกธรรมนัส มันก็เลยยังเป็นข้ออยู่ ซึ่งสูตรนี้ผมเชื่อมั่นว่าสิเป็นไปสูตรนี้ 22 ที่นั่งของประชาธิปัตย์นี่เป็นตัวแปร เพราะถ้าเกิดภูมิใจไทยดึงเพื่อไทยมาแม่นบ่ครับ ถ้าดึงเพื่อไทยมานี่ ตำแหน่งเด้ครับ ตำแหน่งในรัฐบาลเนี่ย ภูมิใจไทยต้องยกโควตารัฐมนตรีเนี่ยมาให้ของเพื่อไทยนี่หลายเติบเลยครับ หลายตำแหน่ง ซึ่งภูมิใจไทยสิเลือกบ่ ช้อยนี่ผมว่าบ่น่าเลือก เพราะถ้าเลือกช้อยนี้ เพราะถ้าเกิดเลือกช้อยนี้นะ มันมีความเป็นไปได้ว่า ถ้าเกิดมื้อใดเกิดการวอล์กเอาท์บ่ หรือบ่ถืกกันนะครับ เพื่อไทยถอนออกจากการร่วมรัฐบาลเนี่ย ภูมิใจไทยก็ต้องสั่นคลอนอำนาจรัฐบาลในการลงประชามติ หรือว่าลงเสียงหยังทั้งหลาย ก็ต้องอาศัยเพื่อไทยเด้นี่ ถ้าเขาโยกออกไป แต่ถ้าเกิดเป็นของประชาธิปัตย์นี่มันสิง่าย ง่ายอย่างหนึ่ง ตำแหน่งรัฐมนตรีภูมิใจไทยก็ให้น้อย ซึ่งผมเชื่อมั่นว่ามันสิมาเป็นสูตรนี้ครับ เพื่อไทยกับพรรคประชาชนนี่สิเป็นฝ่ายค้านร่วมกัน ภูมิใจไทยน่าสิ ความเป็นไปได้ก็น่าคงจะดึงพรรคเล็กอย่างไทยรวมพลัง พลังประชารัฐเก่า ตั้งรัฐบาล